สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกฏหมายน่ารู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2565 นะครับ ท่านผู้ฟังครับสำหรับสัปดาห์นี้ ผมจะพูดคุยลงในรายละเอียดสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับการดำเนินคดี ในศาลปกครองนะครับ ว่าเขามี ลักษณะของ วิธีการดำเนินคดี วิธีการพิจารณา ของศาลปกครองเนี่ย เขาทำกันอย่างไรนะฮะ แล้วสำคัญคือมันต่างกับ คดีแพ่งทั่วไป ระบบการพิจารณาของ ศาลยุติธรรม อย่างไรบ้าง อันนี้จะพูดกว้างๆนะเพื่อให้เกิดภาพและความเข้าใจ นะครับ การดำเนินคดีในศาลปกครองนะครับ ต่างจากในศาลยุติธรรม นะฮะเพราะว่า ของศาลปกครองเนี่ยเขาจะมีกฎหมายที่ระบุไว้เลยนะหรือกำหนดวิธีการพิจารณาคดีไว้เป็นการเฉพาะแล้วแตกต่างจาก การพิจารณาคดีแพ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อให้เข้าใจในการ ดำเนินกระบวนการพิจารณาในเบื้องต้นนะเรามาดูที่ว่ามีลักษณะเด่นหรือลักษณะที่สำคัญอย่างไร นะแล้วต่อจากนั้นเราค่อยมาดูว่าการดำเนินคดีในศาลปกครองนั้นมีขั้นตอนอย่างไรนะเราจะพูดเป็นตามสเต็ปนะครับ พอพูด2เรื่องนี้แล้ว หมายถึงลักษณะ ของการดำเนินคดีในศาลปกครอง ขั้นตอนการดำเนินคดีในศาลปกครอง แล้วเราจะไปดู ประเภทของคดีครับที่ศาลปกครอง มีอำนาจจะพิจารณาได้ ซึ่งอันนี้จริงๆผมก็พูดไปหลายครั้งนะว่า ศาลปกครองจะพิจารณาคดีอะไรได้เนี่ย มันมีองค์ประกอบ ที่ชัดเจนเลยนะครับ หลายๆท่าน นะฮะหรือทั่วๆไปเลยนะฮะมักจะเข้าใจว่า เรื่องอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องข้อพิพาทระหว่าง หน่วยงานของรัฐหน่วยงานราชการกับประชาชนแล้วเราก็ต้องไปศาลปกครองทั้งหมดอันนี้ไม่ใช่เลยนะครับ หลายๆคดีฮะต้องไปศาลยุติธรรมนู่นแหละครับ แล้วหลายๆคดีมันก็ไม่ใช่เป็นคดีที่เป็นลักษณะของคดีปกครองเลยนะครับ คดีปกครองมีลักษณะเฉพาะของเขานะครับ โดยทั่วๆไปนะฮะพูดง่ายๆคือมันต้องเป็นเรื่องการใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายครับอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะฮะไม่ใช่อำนาจหน้าที่ตามอำเภอใจนะครับ นะฮะ อย่างเจ้าหน้าที่ขับรถไปปฏิบัติงานแล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับโอเคครับมันเป็นช่วงระหว่างการปฏิบัติงานแต่มันไม่ใช่เกิดจากการใช้อำนาจหน้าที่ นะครับถ้าต้องไปเรียกค่าเสียหายกันผู้เสียหายจะเรียกค่าเสียหายกันอันนี้ต้องไปนู่นแหละครับศาลยุติธรรม นะครับ โอเคครับอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน ในอีก2สัปดาห์หน้านะครับวันนี้เรามาดู ลักษณะที่สำคัญครับของการพิจารณาของศาลปกครอง นะครับ เบื้องต้นต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าโอเคคดีปกครองเป็นคดีระหว่างเอกชนกับหน่วยงานรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะอันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แต่องค์ประกอบแค่นี้ยังไม่พอนะต้องไปดูอีกทีว่าเป็นเรื่องที่ อยู่ในอำนาจศาลปกครองหรือเปล่าลักษณะของคดี นะครับ โดยทั่วไปเราต้องเข้าใจว่าประชาชนเนี่ย ทั้งในแง่ของคดีนะฮะประชาชนย่อมอยู่ในฐานะที่เสียเปรียบครับ เพราะหน่วยงานของรัฐมีทั้งบุคลากรมีทั้งงบประมาณมีทั้งอำนาจในมือ นะฮะ มีความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย มีความรู้ในเรื่องระบบราชการและระเบียบแบบแผน ประชาชนไม่รู้หรอกครับ นะฮะ เพราะงั้น ถ้าจะให้ไปสู่ ศาลยุติธรรม ซึ่งจะต้องจ้างทนาย แล้วก็สู้กันเหมือนนักมวยชกบนเวทีอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับนักมวยคนละรุ่นนะ เอาฟลายเวทไปชกกับมิดเดิลเวทเงี้ยไงก็แพ้นะครับ เพราะงั้นลักษณะของคดีปกครองต้องวางระบบใหม่ นะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ได้ ข้อความจริงได้ข้อเท็จจริงนำไปสู่การตัดสิน ที่เป็นธรรมอย่างที่สุดเลยนะครับ ข้อเท็จจริงในศาลปกครองสำคัญมากข้อเท็จจริงในการ ค้นหา ให้ได้ความจริงมากที่สุดไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่น้ำหนักของทนายฝ่ายหนึ่งเสนอดีกว่าทนายอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่นะครับ อันนั้นเป็นลักษณะของ การดำเนินคดีที่ศาลยุติธรรม ใครพิสูจน์พยานหลักฐาน ได้มีน้ำหนักมากกว่ากันฝ่ายนั้นชนะครับแต่ศาลปกครองไม่ได้ดูที่น้ำหนักว่าฝ่ายใดเสนอได้มีน้ำหนักมากกว่า ศาลปกครอง ต้อง ค้นหา ข้อเท็จจริง ให้ได้ความเป็นจริงมากที่สุดครับตัดสินอยู่บนพื้นฐานของความข้อเท็จจริงนะครับหรือความจริงนั่นเองนั่นคือ ลักษณะของระบบการพิจารณาที่เรียกว่าระบบไต่สวนครับ ระบบไต่สวนคืออะไรขอให้นึกถึงเปาบุญจิ้นนะครับ สังเกตไหมท่านเปาเวลานั่งบนบัลลังก์แล้วก็ท่านจะ ไต่สวนสืบสวนสอบสวนเอง นะครับ ซักถามเอง ส่งเจ้าหน้าที่ไปสืบหาข้อเท็จจริงเอง อันนี้แหละครับเป็นระบบไต่สวน แต่ถ้าในศาลยุติธรรมนะฮะเขาเรียกว่าระบบกล่าวหานะครับ ในระบบกล่าวหาเนี่ยนะฮะตุลาการจะทำหน้าที่เป็นคนกลางนะฮะคอยกำกับการดำเนินคดีให้เป็นไปตามระบบ นะฮะ การนำสืบพยานหลักฐานของคู่ความ การแพ้ชนะคดี นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับรูปคดีแล้วก็พยานหลักฐานว่าฝ่ายใดมีน้ำหนักมากกว่ากันในการนำเสนอต่อศาลใช่ไหมครับ และที่สำคัญครับท่านผู้ฟัง ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟัง หลายท่าน ถ้าต้องเป็นความในศาลแล้วก็ สิ่งที่หนักใจคืออะไรฮะมันใช้เงินครับ กำลังทรัพย์ของคู่ความอันนี้สำคัญมากนะฮะ แม้เราจะเป็นฝ่ายถูกก็จริงนะครับ แต่ถ้ากำลังทรัพย์เราไม่มีเนี่ยลำบากครับ และอีกประการหนึ่งฮะความรู้ความสามารถของทนายความ อันนี้สำคัญที่สุด ความรู้ความเชี่ยวชาญความเก่งกาจของทนายความของแต่ละฝ่ายนี่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ เอาคิดง่ายๆฮะ กรณีที่ ประชาชนจะฟ้องหน่วยงานของรัฐว่าออกคำสั่งโดยไม่ถูกต้องเนี่ย ถ้าประชาชนเป็นชาวบ้านนะครับเป็น มีฐานะ ทางเศรษฐกิจที่ไม่สูงมากนักเนี่ย มันจะมีกำลังที่ไหนไปจ้างทนายความดีๆนะครับ ก็เรียกว่าไม่มีทุนทรัพย์ในการว่าจ้างทนายความที่ ดีและเก่งเพราะทนายความที่ดีและเก่งย่อมมีค่าตัวสูง นะครับ นี่ประการหนึ่ง ถ้าประชาชนไม่มีเอกสารพยานหลักฐานไม่มีความรู้ความเข้าใจในระบบราชการมันจะไปสู้ได้ยังไง นะครับ เนี่ยมันก็อยู่ในฐานะที่เสียเปรียบ นะครับเพราะงั้นแล้ว ในศาลปกครองก็ถึงออกแบบว่าให้ใช้ระบบไต่สวนนะในระบบไต่สวนตุลาการศาลปกครองจะมีบทบาทที่สำคัญในการดำเนินคดีตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ จนกระทั่งถึงที่สุด การเริ่มคดีการกำหนดประเด็นการส่งคำคู่ความเอกสารการไปแสวงหาไปหาข้อเท็จจริงหลักฐานที่จะเป็นประโยชน์แก่คดีแม้คู่กรณีจะไม่ได้นำเสนอให้ศาลก็ตามศาลลงไปล้วงเองเลยครับ เป็นผู้สืบสวนสอบสวนด้วยตนเองศาลซักถามพยานได้ ด้วยตนเอง ศาลจะทำจนถึงที่สุดจน เรียกว่า หาข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้องและรอบด้านครบถ้วน นะครับ เพื่ออะไรฮะเพื่อจะได้พิจารณาและพิพากษาคดีอย่างถูกต้องยุติธรรม นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเอกสารอะไรที่อยู่ในมือราชการศาลเรียกมาได้เลยครับแล้วราชการต้องส่งด้วยเก็บไว้ไม่ได้ นะฮะ เพราะงั้นตรงนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟ้องคดีที่เป็นผู้ยากไร้ไม่มีทนายความ หรือไม่มีความรู้ในระบบระเบียบราชการหรือกฎหมายก็ตาม นะครับอันนี้เป็น ลักษณะที่ผมคิดว่ามันโดดเด่นและสำคัญมากนะในคดีปกครอง ในการพิจารณาในชั้นศาลปกครองนะครับ ประการต่อมาต่อเนื่องกันเลยนะครับจากเมื่อกี้ ในคดีปกครองเวลาเขาจะพิจารณาเนี่ยครับในศาลเนี่ยศาลจะเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายครับได้ทราบเรื่องราวข้อเท็จจริง ทั้งหมด ทั้งของฝั่งเราฝั่งเขา นะครับได้มีโอกาสให้โต้เถียงได้ เอาพยานหลักฐานมาเสนอได้เต็มที่เลยนะฮะ แล้วศาลก็ต้องฟังคู่กรณีทุกฝ่าย แล้วก็ต้อง บอกคู่กรณีทุกฝ่ายให้ทราบข้อเท็จจริง ของอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อให้ เพื่อให้อะไรฮะเพื่ออีกฝ่ายข้อเท็จจริงของฝั่งแรกต้องไปบอกฝั่งที่สองฝั่งตรงข้ามเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาได้มีโอกาสโต้แย้งแล้วนำเสนอพยานหลักฐานของเขาด้วย ประกอบกับเพื่อประกอบข้ออ้างของตนเอง คู่กรณีครับจึงมีสิทธิ์ขอตรวจดูเอกสารพยานหลักฐานที่อีกฝ่ายยื่น ให้กับศาลไว้ในสำนวน แต่จะมีข้อยกเว้นบ้างนะฮะถ้าเป็น เอกสารที่เป็นความลับตามกฎหมายนี่ที่ไม่อาจเปิดเผยได้หรือศาลเห็นว่าไม่ควรเปิดเผยเพราะอาจจะทำให้ กระทบกับ สาธารณะหรือกระทบกับการดำเนินงานของฝ่ายราชการ นะครับ นะอันนี้ก็เป็น ลักษณะประการที่2คือเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้รับทราบข้อเท็จจริงและให้แต่ละฝ่ายได้เสนอพยานหลักฐาน ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ นะครับแต่เสนอแล้วศาลจะรับฟังหรือให้น้ำหนักอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ฟัง การต่อมาฮะในศาลปกครองครับเขา มีการพิจารณาคดีที่ เรียบง่ายครับประหยัดแล้วก็รวดเร็ว นะครับ ในการดำเนินคดีในศาลปกครองนะฮะคู่กรณีสามารถดำเนินการด้วยตนเองได้ครับไม่ต้องมีทนายครับ หรืออาจจะตั้งทนายก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอครับก็ไม่ต้องตั้งทนาย นะเพราะศาลลงมาล้วงลูกเองดูแลเอง นะฮะสืบสวนสอบสวนด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างฮะเช่น การเขียนคำฟ้องเนี่ย ไม่ได้มีการกำหนดแบบไว้เคร่งครัดเหมือนในคดีแพ่งนะครับ เพียงแต่ กฎหมายกำหนดว่าในการฟ้องคดีปกครองนี่ก็ขอให้เขียนด้วยถ้อยคำสุภาพนะฮะแล้วก็มีรายการครบถ้วน 1 2 3 ตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะ คู่กรณีอาจมายื่นคำฟ้องต่อเจ้าหน้าที่ที่ศาลปกครองหรืออาจจะส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับ ส่งทางไปรษณีย์ได้ครับท่านผู้ฟัง หรืออาจจะส่งทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ นะฮะนั่นก็จะมีระเบียบกำหนดอยู่ว่าส่งทางใดอะไรได้บ้างนะครับมาด้วยตนเองไม่ได้ไม่เป็นไรส่งทางไปรษณีย์ส่งทาง อีเมลอะไรก็ได้ นะครับ แล้วถ้าเวลายื่นคำฟ้องไปถ้าเกิดว่า <coughs> คำฟ้องมันมีรายการ ที่ไม่ครบหรือไม่ชัดเจนหรืออ่านแล้วไม่เข้าใจนะฮะ ทางตุลาการท่านก็จะสั่งให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ให้ถูกต้องเพราะฉะนั้น เมื่อเราฟ้องคดีแล้วเราจะไม่ถูกยกฟ้องเพราะอาศัยเหตุผลเพียงแค่ว่า คำฟ้องเนี่ยที่มายื่นเนี่ยมันไม่ชัดเจนเคลือบคลุม ซึ่งอันนั้นมันเป็นเหตุผลทางเทคนิคทางกฎหมาย นะครับ นะ เว้นแต่ว่าถ้ามีการยื่นฟ้องผิดศาลนะครับ ศาลปกครองที่รับฟ้องก็ท่านจะออกคำสั่งว่าท่านไม่รับฟ้อง ท่านจะไม่ออกคำสั่งโทษทีครับท่านจะไม่ออกคำสั่งว่าไม่รับฟ้อง แต่ท่านจะส่งคำฟ้องของเราไปยังศาลปกครองที่มีอำนาจในคดีเรื่องนั้น นะคือศาลปกครองก็มีพื้นที่ของเขาใช่ไหมฮะในแต่ละจังหวัดนะครับ เพราะงั้นตรงนี้ฮะ ผู้ฟ้องคดีก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปฟ้องยื่นฟ้องใหม่ นะฮะอันนี้ก็เป็นหลักการประหยัดนั่นเอง นะครับ คู่กรณีไม่จำเป็นต้องมีทนายความไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลในการฟ้องคดีด้วย นะครับ แล้วอีกอย่างครับ บางทีบางครั้งนะฮะถ้าศาลเห็นควรแล้วก็ ศาลอาจจะมีคำสั่งให้ ดำเนิน คดีในชั้นศาลโดยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบ การประชุมทางจอภาพได้นะครับตามหลักเกณฑ์ ที่ศาลกำหนดขึ้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเราเห็นว่าการ ดำเนินคดีชั้นศาลปกครองนี่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากนะครับแล้วก็ ทางศาลเองก็เข้ามาช่วยดูแลตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่ยื่น ฟ้องแล้ว นะครับ นี่คือลักษณะประการต่อมา ประการที่3นะครับเรียบง่ายประหยัดและรวดเร็วครับ ประการต่อมาที่สำคัญมากๆแล้วผมว่ามันเด่นนะครับมันเด่นกว่า เอาเป็นว่าเป็นระบบเฉพาะก็แล้วกันของศาลปกครองก็คือ ในการพิจารณาตัดสินคดีนะเขาจะมี วิธีการในการตรวจสอบถ่วงดุลการทำงานของตุลาการของผู้พิพากษานะครับ โอเคครับอำนาจนะฮะในการพิจารณาคดีในการรับฟังข้อเท็จจริงเอกสารในการพิพากษานั้นเป็นขององค์คณะ ซึ่งพิจารณาคดีเรื่องนั้น นะครับ ในศาลปกครองเวลาเขาพิจารณาไม่ได้พิจารณาเดี่ยวต้องพิจารณาเป็นองค์คณะนะครับ ในนอกจากนั้นครับมันยังมีระบบเข้ามา ถ่วงดุลตรวจสอบการ ใช้อำนาจหรือการทำหน้าที่ของศาลหรือตุลาการไว้ด้วย นะครับ กลไกที่สำคัญมากเลยนะฮะ ซึ่งจะเป็นหลักประกันความมีประสิทธิภาพประสิทธิผล ความโปร่งใสและความเป็นธรรมของคำพิพากษา และทำให้คำพิพากษามีคุณภาพ นะครับเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนั่นคือ ระบบการที่เขากำหนดระบบการพิจารณาคดี แบบถ่วงดุล3ฝ่ายนะครับ ในกระบวนการพิจารณานะฮะระหว่างตุลาการเจ้าของสำนวนก็มีตุลาการเจ้าของสำนวนคือผู้จะพิจารณาพิพากษาตัดสินคดี ยังมีตุลาการผู้แถลงคดี นะครับ ตุลาการผู้แถลงคดีคืออะไรตุลาการผู้แถลงคดีนี้ไม่ใช่เป็นเจ้าของผู้รับผิดชอบตัดสินในคดีนะครับ นะ แต่เป็น ผู้พิพากษาที่ทำหน้าที่สรุปข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย และความเห็น ของตัวเองไปเสนอไปยังองค์คณะ ตุลาการที่เป็นผู้ทำหน้าที่ตัดสินตัวจริง ซึ่ง ข้อเท็จจริงก็ดีข้อกฎหมายความเห็นในการตัดสินคดีของตุลาการผู้แถลงคดีเนี่ยก็จะ มีน้ำหนักในการทำให้ ตุลาการเจ้าของสำนวนหรือองค์คณะเนี่ยนะฮะ พิจารณาว่า มีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน นะครับแตกต่างจาก ความเห็นขององค์คณะ มากน้อยแค่ไหน คือพูดง่ายๆมันจะมี ถ้าเราไปหาหมอ หมอที่เป็นเจ้าของไข้ก็จะเป็นคนดูแลเราและตัดสิน ดูแลเราในกระบวนการพิจารณารักษาเนี่ยแต่จะมีหมออีกคนหนึ่งนะเข้ามาให้ความเห็นว่าควรจะรักษาโดยวิธีการอย่างไร ลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ นะ <coughs> ซึ่ง ความเห็นของตุลาการผู้แถลงคดี อาจจะตรง หรือไม่ตรง หรือตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับคำตัดสิน ของตุลาการเจ้าของสำนวนก็ได้ครับ แต่ที่สำคัญนะฮะท่านผู้ฟัง ถ้าศาลปกครองตัดสินอย่างไรไปแล้วแล้วถ้าสมมุติมันต่างจาก ที่ตุลาการผู้แถลงคดี ให้ความเห็นไว้นะครับเชื่อไหมครับตรงนี้มีน้ำหนักมากในการที่ คู่กรณีฝ่ายที่แพ้คดีนะฮะจะนำ ความเห็นข้อวินิจฉัยของตุลาการผู้แถลงคดีนะฮะ ไปใช้ใน การ อุทธรณ์ในศาล ปกครองสูงสุดต่อไปครับ นะฮะ นี่แหละครับ เป็นสิ่งสำคัญคือมันเราเห็นว่ามันลักษณะนี้มันจะมีการถ่วงดุลกัน นะครับตุลาการผู้แถลงคดีอาจจะไม่ได้ มีผลของคดีโดยตรงนะครับ แต่มีผลในการ ถ่วงดุล นะครับ ให้มุมมอง อีกด้านกับตุลาการเจ้าของสำนวนและมีผลในการที่จะเป็นประโยชน์กับ คู่กรณีด้วยเช่นกัน นะครับอันนี้คือ ลักษณะที่โดดเด่น ผมคิดว่าสำคัญใน การดำเนินคดีของศาลปกครองนั่นเอง นะครับ และสุดท้าย คดีปกครองเป็นคดีเกี่ยวกับ ประโยชน์สาธารณะ กระทบต่อสังคมนะครับ เพราะในการพิจารณาคดีเนี่ย นะครับศาลจะคำนึงถึง ประโยชน์ของสังคมประโยชน์ส่วนรวม ควบคู่ไปกับสิทธิและเสรีภาพของประชาชนไปพร้อมกัน นะ อย่างในคดีแพ่งทั่วไปคู่ความในคดีก็อยู่ในฐานะเท่าเทียมกันครับ ศาลถือว่าอยู่ในฐานะเท่าเทียมกันคดีปกครองไม่ถืออย่างนั้นนะฮะฝ่ายราชการอยู่ในฐานะมี ได้เปรียบกว่านั่นเอง เพราะในคดีแพ่งอย่างเงี้ยเมื่อคู่กรณีมีความเท่าเทียมกันมันก็เป็นเรื่องของคู่ความแต่ละฝ่ายที่จะรักษาประโยชน์ของตนเอง และ ถ้าคู่ความอยากจะระงับคดีอยากจะประนีประนอมก็ทำได้ทุกเมื่อครับเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ของส่วนตัวของแต่ละฝ่าย แต่ในคดีปกครองนะครับ นอกจากจะเป็นคดีที่มันมีผลกระทบต่อคู่กรณีแล้วมันก็อาจจะมีประโยชน์ของสาธารณะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ ศาลปกครองนอกจากมีหน้าที่ในการคุ้มครอง สิทธิของประชาชน รวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้สุจริตแล้ว ศาลปกครองยังมีหน้าที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือต้อง คุ้มครองประโยชน์สาธารณะ นะฮะและวางหลักเกณฑ์วิธีการทำงานปฏิบัติราชการ และการ ปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานด้วย นะฮะ อย่างเช่นว่าในคดีปกครองนะถ้าศาลท่านเห็นสมควรนะครับท่านอาจจะมีอำนาจในการกำหนดวิธีการ เขาเรียกว่าวิธีการบรรเทาทุกข์นะฮะชั่วคราวได้แม้ผู้กรณีไม่ร้องขอก็ตาม นะ เช่น ศาลท่านอาจจะสั่งให้ระงับการเพิกถอนใบอนุญาตชั่วคราวไว้ก่อน ให้คู่กรณี สามารถใช้ใบอนุญาตนั้นทำประโยชน์ของตัวเองไปได้ก่อนชั่วคราว นะครับ นะ หรือถ้าคดีนั้นมันเกี่ยวกับประโยชน์สาธารณะ แล้ว คู่กรณีอยากจะถอนฟ้องอยากจะสมยอมกัน แล้วศาลดูแล้วว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสม ศาลอาจจะมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ถอนคำฟ้องก็ได้นะครับศาลพิจารณาต่อครับ นะ ตัวอย่างเช่นนะในกรณีที่ ผู้ฟ้องคดีฟ้อง เพิกถอนประกาศผลสอบเนื่องจากมีการทุจริตในการสอบคัดเลือก เพื่อเข้ารับราชการ ไปไปมามาต่อมาผู้ฟ้องคดีขอถอนคำฟ้อง เนื่องจาก หน่วยงานที่เปิดสอบ จัดให้ผู้ที่ไม่ สอบไม่ผ่านนะฮะ ให้ผ่านการสอบเข้าอบรมหลักสูตรอะไรประมาณนี้ อย่างนี้ศาล จะไม่อนุญาตให้ถอนฟ้องนะครับเพราะเห็นว่าเป็นการสมยอมโดยไม่เหมาะสม และอาจจะทำให้เกิดปัญหาในการบริหารบุคคลตามระบบคุณธรรมของราชการ นะครับอันนี้ศาลจะไม่อนุญาตให้ถอนฟ้องได้นะครับ เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะครับ ก็จะทำให้ท่านผู้ฟังพอเห็นภาพกว้างๆนะไม่ละเอียดมากนักนะครับแต่ทำให้เห็นภาพกว้างว่า ระบบและวิธีการดำเนินคดีในศาลปกครองนั้นเขาทำกันอย่างไร นะครับ ครับท่านผู้ฟัง เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูขั้นตอนย่อๆนะฮะในการดำเนินคดีของศาลปกครอง นะครับ อันนี้ว่ามาทีละสเต็ปนะครับ ตั้งแต่เริ่มยื่นฟ้องไปถึงตัดสินคดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ นะฮะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ วันนี้นะครับขอขอบพระคุณนะฮะ เจ้าของข้อมูลครับจากหนังสือศาลปกครองและการดำเนินคดีในศาลปกครองนะครับของท่านอาจารย์ดร.ฤทัยหงส์สิริครับผมนำมาเป็นข้อมูลหลักในการ บรรยายในวันนี้นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามา คุยกันต่อขั้นตอนดำเนินคดีในศาลปกครองนะครับแล้วอาจจะเอาคดีเก่าๆนะฮะที่มันน่าสนใจนะฮะคดีดังๆเอามาคุยกันนิดนึง นะครับ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับผมอาจารย์หริรักษ์ โล่ห์พัฒนานนท์ขอลาท่านผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ